มาจ้าทุกคน เมื่อเฮาได้ของใหม่มา เฮาก็ต้องกินต้องใช้จ้า พุ้นแล้ว ผักแมงลักของเฮาเต็มกะละมังอยู่ค่ะพี่น้อง พุ้นๆ สะออน มื้อนี้ก็จัดไปเลยแกงอ่อมยั่วๆ จ้า ก่อนอื่นก็ใส่ตะไคร้นะคะ นี่เห็นบ่ หั่นตะไคร้กึบๆๆๆ แล้วก็ใส่ข่าแช่แข็ง พริกตำของเฮาจ้า เป็นพริกแห้งเด้อจ้าพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นก็หั่นหอมญี่ปุ่นลงไปจ้า อันนี้แมวเหมียวชอบใส่ค่ะ เพราะว่าพ่อบ้านบ่มัก แต่แมวเหมียวใส่เพราะว่าของกินจ้า หลังจากนั้นก็หั่นถั่วฝักยาวจ้า ได้มาจากพี่สาวเอามาส่งนะคะพี่น้อง สั่งจากเพิ่นมาก็ยังเหลือค่ะ แต่บ่ทันได้เฮ็ดเมนูตำอยู่ค่ะพี่น้อง มันสิเบิดก่อนแล้วพี่น้องค่ะ ตามด้วยต้นหอมของเฮาค่ะ นี่เห็นบ่ ผักทุกอย่างแทบจะปลูกเองนะจ๊ะ ไม่ปลูกเอง เป็นบางอย่างค่ะพี่น้อง อันนี้ปลื้มมาก เมนูนี้ใส่ใบมะระใบใหญ่ๆ ส่ำฝ่ามือค่ะพี่น้อง เป็นมะระจีนจ้า แต่ว่าแมวเหมียวกินใบนะจ๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็เปิดไฟ ถ้าบ่เปิดไฟก็เฮ็ดกับข้าวบ่ได้ ก็ใส่น้ำในหม้อ ข่า ตะไคร้ พริก เกลือ ปลาร้าที่มีอันน้อยนิด แล้วก็ล้างขวดใส่ค่ะ เสียดาย <laughs> หลังจากนั้นก็ใส่อีหยังล่ะ รสดี น้ำเกลือจ้า เกลือ โอ้ย พากย์ก็บ่ทัน ตามด้วยน้ำปลาจ้าพี่น้องค่ะ โอ้ย แล้วหลังจากนั้นน้ำเดือดแล้ว เฮาก็ใส่เนื้อไก่ที่มีสองขาของเฮาลงไปนะจ๊ะ แบ่งครึ่งกับลูกชายค่ะไก่ <laughs> หลังจากนั้นเดือดแล้ว เฮาก็ซิมรสตามชอบ แล้วเฮาก็ใส่สารพัดผักเฮาลงไปค่ะพี่น้อง เมนูนี้บอกเลยค่ะ แมงลักหอมแฮงค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดเลย ขอบคุณสำหรับใบแมงลักนะจ๊ะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกจ้ะพี่น้องค่ะ ด้วยความปลื้มของแมวเหมียว บ่ทิ้งของ ย้านเสียของ เมื่อเฮ็ดไปแล้วก็คิดได้ โอ้ย บ่มีลูกโดด แล่นออกไปเก็บลูกโดดแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ พริกอันนี้ไม่เผ็ดนะจ๊ะ แต่ว่าแมวเหมียวชอบ คือมันกินได้เลยจ้ะ นี่เห็นบ่ ถิ่มลงไปพอลวกๆ จ้ะ อย่าเฮ็ดเปื่อยนะจ๊ะ มันสิบ่กรุบกรอบนะจ๊ะ หลังจากเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว กลิ่นหอมก็โชยมา ตักไปจวดได้เลยจ้า เห็นบ่ เป็นตากินบ่คะพี่น้อง สีสันน่าเจี๊ยะน่ารับประทาน พ่อบ้านกับลูกบ้านบ่อยู่จ้ะพี่น้องค่ะ พ่อบ้านพาลูกออกไปดื่มข้างนอก ออกไปนั่งสวนสาธารณะค่ะ แมวเหมียวก็จัดเลยคนเดียวยั่วๆ ไป จัดไว้ถ้ากินค่ะ แมวเหมียวขอไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งเด้อ อาบน้ำไวเหมือนโกหกเลยจ้า พูดแล้ว อาบน้ำแล้วสบายโตสบายใจแล้วก็มานั่งจวดแกงอ่อมกะอุ่นๆ พอดีค่ะ บ่ฮ้อนหลาย ฮ้อนแฮงก็กินยากค่ะพี่น้อง นี่ความแซ่บความฟินกินผู้เดียวก็ได้ ไผบ่กินนำก็บ่เป็นหยังเด้อ แต่ทางนี้กิน แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง ผักก็สดหวานกรอบมากค่ะ เฮ็ดเองกินเองนะคะ อยู่เมืองนอก ถ้าบ่เฮ็ดเองก็บ่ได้กินนะคะ ซื้อเพิ่นก็แพงเนี่ย บักพริกกะกัดเลยค่ะพี่นะ กินพริกปานกินผัก เฮ้ย ยายแมวก็ได้ เอาละพี่น้องคะ แซ่บๆ นำกัน เฮ้อ ของใหม่ก็ต้องกินของใหม่นะจ๊ะพี่น้อง แซ่บกับแกงอ่อมไก่ของแมวเหมียวเด้อจ้า พ้อกันใหม่ เป็นกำลังใจแมวเหมียว กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า จุ๊บๆ บ๊ายบาย